ลูกเพชร หาคุณแม่อยู่เหรอครับลูกเพชร ยังไม่เจอเลยเนาะ แม่ไปไหนเนี่ย กี่วันแล้วเนี่ย5 วันแล้ว6 วันแล้วสิวันนี้ คืนที่6แล้วยังไม่เจอเลยครับแม่ผู้ ลูกเพชรก็หาคุณแม่มองซ้ายมองขวาแม่ไปไหนแล้วครับตอนนี้ เมื่อเช้าก็วิ่งหนีไปตามแม่ ข้ามถนนเลย หาตั้งนาน นุชร้องไห้เลยนึกว่าหายไปแล้ว ลูกเพชรครับ ลูกเพชร ยังหาแม่อยู่เหรอเดี๋ยวแม่ก็กลับมาถ้าเขาคิดจะกลับมา แม่ผู้ฉลาด เขาไป3 วัน 4 วันเขาก็กลับมาได้ตลอด เนาะลูก ลูกไม่ต้องไปห่วงลูกไปเดินวิ่งเล่นไป ซนเหมือนเดิมลูก ไป ไปซนเหมือนเดิมลูกไป แล้วอย่าข้ามถนนบ่อยนะ รถชนนะลูก แม่ฟู่กลับมาไม่เจอแม่ฟู่ร้องไห้นะ นะลูกเพชร รู้ไหม มองอะไรเนี่ยมองแม่ฟู่ ไปเข้าบ้านลูกไปเร็ว เข้าบ้านได้แล้วไป มองแม่มองแม่ มองแม่ ตลาดยามเย็นครับ ไม่มีแมวสักตัว นี่ ไปเร็วไปเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้านลูกเร็ว เข้าบ้านยัง หิวเหรอ อ๋อคิดถึงแม่นะคะแต่หนูก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันตัวเองได้นะลูก อย่างหงอย นะ ไป ไปวิ่งไปลูกไป ไปเร็ว ไปขึ้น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  ขึ้นนี่ขึ้นนี่สังฆทานสังฆทานเอาไปขึ้นขึ้น ยังไม่มีเรี่ยวแรงครับ พี่ทองมาแล้วพี่ทองมาแล้ว พี่ทองมาแล้วจอมกวน ทองจอมกวน อ๋อไปไหนลูก นะครับที่ประจำไหม <laughs> ที่ประจำ นั่งชิว นะ พี่ทองไลฟ์ FC ก่อนนะ ไลฟ์ FC ก่อนลูก ไปละไลฟ์ FC แล้ว นอนสบายเลยตรงนี้มันลมเย็น ลูกเพชรเริ่มคึกขึ้นแล้วครับอ้าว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  อ้าวอ้าวทำไรอะ ทำไรลูก ทำไรลูกทำไรลูกคึกแล้วนะคึกแล้วนะ คึกแล้วนะอ๋อคึกแล้วนะ เริ่มคึกแล้วนะครับ เพชรเริ่มกลับมาแล้ว ไปไปลูกไป ไปขึ้นแล้วไป นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ